ทุกๆท่านที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับก็คงจะเคยได้ยินมาบ้างว่าเมื่อทำรากฟันเทียมแล้วอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องทำการเสริมกระดูกร่วมด้วย ผมจะอธิบายครับว่าการเสริมกระดูกที่ว่าเนี่ยมันมีความจำเป็นเพราะอะไร สวัสดีครับผมทันตแพทย์วิเวกมันตลาหรือหมอ Bon เป็นทันตแพทย์ที่ทำงานทางด้านรากฟันเทียมนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายว่าคำว่าปลูกกระดูกหรือคำว่าเสริมกระดูกเพื่อการทำรากฟันเทียมเนี่ยมันคืออะไร ผมจะขออธิบายอย่างนี้นะครับว่าทำไมถึงจะต้องมีการเสริมกระดูกนะครับเพราะว่ากระดูกขากรรไกรของคนเราเนี่ยสามารถสูญเสียไปได้นะครับซึ่งการสูญเสียกระดูกขากรรไกรเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นได้สองช่วงนะครับช่วงที่หนึ่งก็คือสูญเสียกระดูกขากรรไกรตั้งแต่ขณะที่คนไข้มีฟันอยู่นะครับซึ่งมีปัจจัยหลายๆอย่างที่กระตุ้นทำให้เกิดการละลายตัวของกระดูกขากรรไกรรอบๆฟันซี่นั้นก่อนที่จะถอนยกตัวอย่างเช่นการเกิดโรครำมะนาดหรือการเกิดโรคเหงือกอักเสบรอบฟันซี่นั้นนะครับซึ่งส่งผลทำให้เกิดการละลายตัวของกระดูกรอบๆรากฟันซี่นั้นก่อนที่จะถอนฟัน หรือในกรณีที่มีการติดเชื้อของฟันนะครับเช่นมีการผุทะลุโพรงประสาทฟันแล้วมีหนองเกิดขึ้นที่ปลายรากฟันหนองเหล่านั้นก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดการละลายตัวของกระดูกขากรรไกรก็ได้หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับที่พบได้ค่อนข้างบ่อยเลยก็คือกรณีรากฟันแตกนะครับซึ่งจะพบมากในกรณีเคสที่ทำการรักษารากฟันและทำเดือยทำครอบฟันมาเป็นระยะเวลานานนะครับในกรณีนี้เนี่ยเมื่อมีการแตกร้าวของรากฟันแล้วก็จะเกิดการติดเชื้อนะครับการติดเชื้อก็นำมาสู่การเกิดหนองนะครับและการเกิดหนองก็นำมาสู่การละลายตัวของกระดูกขากรรไกรส่วนการละลายตัวของกระดูกขากรรไกรในช่วงที่สองก็คือช่วงหลังจากการถอนฟันนะครับทุกๆครั้งที่เรามีการถอนฟันจะเกิดกระบวนการการหายของแผลถอนฟันนะครับซึ่งหนึ่งในกระบวนการของการหายของแผลถอนฟันนั้นก็คือการปรับรูปร่างของกระดูกขากรรไกรกระดูกขากรรไกรเคยมีฟันอยู่นะครับเมื่อถอนฟันไปแล้วณตำแหน่งนั้นมันไม่ได้ใช้งานและไม่ได้รับการกระตุ้นจากการบดเคี้ยวกระดูกขากรรไกรก็จะมีการปรับตัวนะครับจะมีลักษณะของการฝ่อลีบลงนะครับเพราะมันไม่ได้ใช้งานนะครับในกรณีที่เราถอนไปแล้วเราทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานอาทิเช่นทิ้งไว้เป็นหกเดือนหรือหนึ่งปีเนี่ยกระดูกขากรรไกรที่เคยมีอยู่นะครับฝ่อตัวลงได้ถึงประมาณ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นยิ่งถอนไปเป็นระยะเวลานานหรือเคสที่มีการติดเชื้อของฟันมีการละลายตัวของกระดูกขากรรไกรก่อนการถอนฟันแล้วถอนฟันเนี่ยอัตราในการฝ่อตัวของกระดูกขากรรไกรตรงนี้ก็จะเยอะขึ้นนะครับเมื่อทิ้งไปนานๆหรือมีการละลายตัวของกระดูกขากรรไกรเยอะขึ้นก็อาจจะเหลือกระดูกที่ไม่เพียงพอต่อการใส่รากฟันเทียมนั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้เราจำเป็นที่ต้องมีการเสริมกระดูกเพื่อการใส่รากฟันเทียมครับการปลูกกระดูกนะครับก็คือวิธีการผ่าตัดชนิดหนึ่งโดยการใช้วัสดุทดแทนเข้ามาใส่ในตำแหน่งที่กระดูกเราขาดหายไปเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณให้มีความหนาความสูงของกระดูกที่เพิ่มขึ้นนะครับวัสดุทดแทนกระดูกเนี่ยสามารถมาจากได้หลายแหล่งนะครับแหล่งที่หนึ่งเลยก็คือมาจากตัวคนไข้เองนะครับแหล่งที่สองก็คือมาจากสัตว์ชนิดอื่นยกตัวอย่างเช่นจากวัวหรือจากหมูนะครับแล้วก็แหล่งที่สามก็คือเป็นวัสดุที่มาจากการสังเคราะห์ในห้องทดลองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เป้าหมายประสงค์อันเดียวก็คือเพื่อที่จะให้กระดูกที่เราเอามาใส่หรือวัสดุทดแทนที่เรามาใส่เนี่ยมาทดแทนกระดูกในส่วนที่เราสูญเสียไป แล้วก็มีปริมาณของกระดูกหรือความหนาของกระดูกที่เหลือมากเพียงพอที่จะให้เราใส่รากฟันเทียมเข้าไปได้ครับ ในปัจจุบันนี้อัตราประสบความสำเร็จของการเสริมกระดูกเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเราจะต้องดูกันเป็นเคส by เคสนะครับว่าเคสไหนเหมาะกับเทคนิคไหน เคสไหนเหมาะกับวัสดุอย่างไร แล้วก็ discuss ร่วมกันนะครับว่าอัตราประสบความสำเร็จหรือความเป็นไปได้ในการรักษาเคสเนี่ยมันจะมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ การเสริมกระดูกนะครับเป็นการรักษาที่ต้องเป็นการผ่าตัดเพิ่มขึ้นนะครับ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ใช้ระยะเวลาในการรักษานานขึ้น มีการเจ็บตัวมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจะดีที่สุดนะครับ ถ้าเราสามารถทำรากเทียมได้โดยการไม่ต้องเสริมกระดูกเลยนะครับ หรือเสริมกระดูกเป็นปริมาณที่ไม่มากนัก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ผมจะแนะนำนะครับว่าทุกๆท่านควรจะต้องตรวจฟันนะครับ หรือพบทันตแพทย์ทุกๆหกเดือน เพื่อที่จะเช็คดูว่ามีฟันซี่ไหนที่เริ่มจะมีปัญหาแล้วหรือยังนะครับ เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยฟันที่มีปัญหาเนี่ยมันยังไม่ฟ้องเราในช่วงแรกๆนะครับ มันจะไปมีอาการเจ็บปวด จะไปมีหนองเอาก็ตอนที่มันเป็นเยอะแล้ว ถ้าเราเจอปัญหาได้เร็วนะครับ จัดการกับมันได้ไว การรักษาทุกๆอย่างก็จะง่ายมากยิ่งขึ้น ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับทุกๆท่าน โดยเฉพาะท่านที่กำลังจะต้องทำรากฟันเทียมนะครับ หรือท่านที่จำเป็นที่จะต้องทำการเสริมกระดูก เพื่อทำรากฟันเทียมจะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น หากท่านไหนมีคำถามนะครับ ก็สามารถที่จะเม้นถามใต้ต่อคลิปนี้ หรือว่า inbox เข้ามาในเพจของหมอบอลได้นะครับ และในอนาคตถ้าหมอบอลมีโอกาสก็จะมาตอบคำถามให้ฟังนะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ขอรบกวนแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe เพจของหมอบอลด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ